ณโรงพยาบาลพัทยาปัทมคุณ
เดี๋ยวพยาบาลพาเข้าข้างในนะคะ เห็นว่ามีอาการเจ็บท้องและรู้สึกว่าลูกดิ้นน้อยลงใช่ไหมคะ คุณแม่ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวพยาบาลดูแลให้นะคะ
ค่ะพยาบาล ฉันเจ็บท้องถี่ขึ้น แล้ววันนี้ลูกแทบไม่ดิ้นเลย ฉันกังวลมากค่ะ
มารดาอายุ 33 ปี G3P2002 อายุครรภ์ 34บวก2สัปดาห์ ไม่มีโรคประจำตัวไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ แต่ไม่ได้วางแผนการตั้งครรภ์ล่วงหน้า ไม่ทราบวันประจำเดือนครั้งสุดท้ายแน่ชัด และไม่รู้ว่าตนเองตั้งครรภ์จนเริ่มรู้สึกถึงการดิ้นของทารก มาด้วยอาการน้ำเดินและเจ็บหน่วงท้อง ลูกดิ้นลดลง
ลูกฉันเป็นยังไงบ้างคะคุณพยาบาล
ตอนที่แม่มาถึงเราตรวจพบว่าปากมดลูกเปิดประมาณ 3 เซนติเมตร มีการบางตัวของปากมดลูก 50%และศีรษะทารกอยู่ระดับ 0 ซึ่งถือว่าเริ่มเข้าสู่ระยะคลอดค่ะ เมื่อตรวจ NST พบว่าหัวใจลูก non-reactive มี minimal variability และมีช่วงที่หัวใจลูกเต้นช้าลงเอง spontaneous deceleration ร่วมกับลักษณะที่คล้าย sinusoidal pattern ซึ่งบ่งชี้ว่าลูกอาจมีภาวะ fetal compromise หรือภาวะที่ลูกไม่ค่อยทนในท้องค่ะ แม่จึงได้รับการรักษาใส่ออกซิเจน mask with bag เพื่อเพิ่มออกซิเจนให้ทารก ให้น้ำเกลือ 0.9% NSS 1,000 ml ทางเส้นเลือดเพื่อเพิ่มการไหลเวียน ฉีดเด็กซ่าเมทาโซน 6 มิลลิกรัม IM เพื่อช่วยเร่งการเจริญของปอดทารก เนื่องจากอายุครรภ์ยังประมาณ 34บวก2สัปดาห์ ให้ยาปฏิชีวนะแอมพิซิลลิน IV และยาร็อกซิโทไมซินรับประทาน เพื่อป้องกันการติดเชื้อ จากการตรวจอัลตราซาวด์พบว่าทารกอยู่ในท่าศีรษะ น้ำหนักประมาณ 1,908 กรัม น้ำคร่ำอยู่ในช่วงปกติ AFI ประมาณ 10-11 เซนติเมตร รกเกาะด้านหน้า แต่คะแนนประเมินสุขภาพทารกในครรภ์หรือ Biophysical Profile หรือ BPP ได้4/8 คะแนน โดยลูกขยับน้อยและมีโทนต่ำ ซึ่งถือว่าต้องเฝ้าระวังใกล้ชิดค่ะ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ หมอจึงแนะนำให้ส่งต่อไปโรงพยาบาลชลบุรี เพื่อให้แผนกที่มีความพร้อมดูแลแม่และทารกที่มีความเสี่ยงสูงได้อย่างปลอดภัยที่สุดค่ะ
ณโรงพยาบาลชลบุรี
คุณแม่คะ จากการตรวจภายในเมื่อสักครู่ ตอนนี้ปากมดลูกยังเปิดอยู่ที่ประมาณ 3 เซนติเมตรเท่าเดิมนะคะ การบางของปากมดลูกอยู่ที่ประมาณ 50%และตำแหน่งศีรษะลูกอยู่ที่ station 0 ซึ่งตอนนี้เราเจอปัญหา 2 อย่างนะคะ อย่างแรกคือไม่มีความก้าวหน้าทางการคลอด ปากมดลูกไม่เปิดเพิ่ม อย่างที่ 2 คือ เราพบสัญญาณว่าลูกมีภาวะเครียดในครรภ์หรือ fetal distress อย่างต่อเนื่อง ซึ่งหมายความว่าลูกอาจได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอค่ะ ด้วย 2 ปัจจัยนี้ทั้งเรื่องความก้าวหน้าที่ไม่ดี และภาวะลูกเครียดในครรภ์แพทย์จึงแนะนำให้ผ่าตัดคลอดเพื่อความปลอดภัยของทั้งคุณแม่และลูกนะคะ คุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะ พยาบาลอยู่ข้างๆตลอด เดี๋ยวเราจะดูแลคุณแม่อย่างดีที่สุดค่ะ
เวลา 10นาฬิกา45 นาที แพทย์ตัดสินใจทำ Cesarean section เนื่องจากทารกมีภาวะ severe fetal distress ร่วมกับความผิดปกติทางระบบประสาท หรือ CNS anomaly ไม่มีการให้ยา tocolytic เพราะอายุครรภ์เกิน 34 สัปดาห์ และมี fetal distress ซึ่งเป็นข้อห้ามค่ะ
รายงานสถานการณ์ทารกแรกคลอดค่ะ ทารกคลอดออกมาในภาวะ asphyxia ไม่หายใจ ตัวเขียวทั้งตัว และมีภาวะตัวอ่อนปวกเปียก Apgar score นาทีที่ 1 เท่ากับ 1 คะแนน ไม่หายใจ เขียวทั้งตัว ตัวอ่อน ไม่มีการตอบสนองค่ะ นาทีที่ 5 เท่ากับ 3 คะแนน อัตราการเต้นของหัวใจมากกว่า 100 ครั้งต่อนาที หายใจช้าและไม่สม่ำเสมอ เขียวอย่างทั่วตัว ตัวอ่อนไม่มีปฏิกิริยาค่ะ นาทีที่ 10 เท่ากับ 4 คะแนน อัตราการเต้นหัวใจมากกว่า 100 ครั้งต่อนาที หายใจช้าไม่สม่ำเสมอ เหลือเขียวที่ปลายมือปลายเท้า ตัวอ่อนไม่มีการตอบสนองค่ะ ทีมช่วยฟื้นคืนชีพได้ดำเนินการตามลำดับขั้นดังนี้ค่ะ เริ่มต้นด้วย CPAP ต่อด้วย PPV และต้องใส่ท่อช่วยหายใจ ETT เบอร์ 3.5 เนื่องจากการหายใจไม่เพียงพอหลังจากใส่ท่อช่วยหายใจ และช่วยหายใจต่อเนื่อง ค่าออกซิเจน saturation ดีขึ้นเป็น 80%ค่ะ ขณะนี้ทารกอยู่ภายใต้การดูแลใกล้ชิดของทีมกู้ชีพทารกแรกเกิดค่ะ
ทารกถูกส่งต่อไปยังตึกดูแลทารกแรกเกิดภาวะวิกฤต หรือ NICU
เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ข้อมูลในระยะตั้งครรภ์และการฝากครรภ์ของมารดารายนี้กันเลยค่ะ มารดาอายุ 30 ปี G3 P2002 น้ำหนักก่อนตั้งครรภ์ 88 กิโลกรัม สูง 154 เซนติเมตร BMI 37.11 kg per meter square จัดอยู่ในกลุ่มอ้วนมาก Obesity Class 2 ระหว่างตั้งครรภ์น้ำหนักเพิ่มรวม 16 กิโลกรัม ทำให้ก่อนคลอดน้ำหนัก 104 กิโลกรัม ซึ่งเกินช่วงน้ำหนักที่แนะนำ 7-11.5 กิโลกรัม การเพิ่มน้ำหนักเกินนี้ทำให้มีความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อน ทั้งครรภ์เป็นพิษ การคลอดยาก และทารกเครียดในครรภ์ จากประวัติครอบครัวของมารดา พบว่ามารดาของหญิงตั้งครรภ์เป็นเบาหวาน ทำให้มารดารายนี้มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดเบาหวานขณะตั้งครรภ์ ถึงผลตรวจ 50G GCT อยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ยังต้องเฝ้าระวังใกล้ชิด เนื่องจากภาวะอ้วนก่อนตั้งครรภ์จะเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะดื้อต่ออินซูลิน และอาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อน เช่นความดันสูง น้ำคร่ำมาก และทารกตัวโต สามีเป็นพาหะทาลัสซีเมีย ส่วนมารดาไม่เป็นพาหะ ทำให้ความเสี่ยงทารกเป็นโรคชนิดรุนแรงต่ำ แต่ยังต้องติดตามเพราะอาจทำให้ทารกโลหิตจางเล็กน้อย หรือมีผลต่อภาวะน้ำคร่ำมากได้ ต่อไปเรามาดูประวัติการฝากครรภ์ของมารดารายนี้แต่ละครั้งกันค่ะ
มารดาฝากครรภ์ครั้งแรกวันที่ 31 สิงหาคม 2568 ตอนนั้นอายุครรภ์ประมาณ 26 สัปดาห์ ถือว่าล่าช้ากว่าปกติค่ะ เพราะโดยทั่วไปแนะนำให้ฝากครรภ์ก่อน 12 สัปดาห์ เพื่อให้ตรวจสุขภาพและเฝ้าระวังความเสี่ยงตั้งแต่ต้น มาฝากครั้งที่ 2 วันที่ 8 ตุลาคม 2568 อายุครรภ์ 27 สัปดาห์ ตอนนี้พบว่าความดันโลหิตสูง 138/97 มิลลิเมตรประหลอด และอัลตราซาวด์พบความผิดปกติของทารก มีน้ำสะสมในกะโหลกศีรษะ จึงต้องติดตามใกล้ชิด ครั้งที่ 3 วันที่ 21 ตุลาคม 2568 อายุครรภ์ 33 สัปดาห์ 2 วัน ผลตรวจพบว่าทารกมีความผิดปกติของสมองส่วนกลาง คือ bilateral ventriculomegaly และ cerebellar hypoplasia ร่วมกับการตรวจ NST พบว่าการเต้นของหัวใจทารกมี minimal variability ซึ่งบ่งบอกว่าทารกเริ่มมีภาวะเครียดในครรภ์ ครั้งที่ 4 วันที่ 27 ตุลาคม 2568 อายุครรภ์ 24 สัปดาห์ 2 วัน มารดามีอาการน้ำเดินและเจ็บครรภ์ ตรวจพบว่าทารกมีภาวะเครียดในครรภ์ ทีมแพทย์จึงตัดสินใจผ่าตัดคลอดเพื่อความปลอดภัยของทั้งแม่และลูก
คุณแม่ครับ จากการติดตามฝากครรภ์ทั้ง 4 ครั้งที่ผ่านมา สิ่งที่เราเห็นชัดเจนมีอยู่ 4 เรื่องครับ ข้อแรก การฝากครรภ์ล่าช้าทำให้เราไม่ได้ตรวจคัดกรองสุขภาพและภาวะแทรกซ้อนของทารกตั้งแต่ต้น ซึ่งอาจทำให้ความเสี่ยงบางอย่างถูกมองข้ามไป ข้อ 2 ความดันโลหิตสูงของคุณแม่ เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดครรภ์เป็นพิษ และอาจทำให้เลือดไปเลี้ยงทารกไม่เพียงพอ ข้อ 3 ผลตรวจพบความผิดปกติของสมองทารก และการเต้นหัวใจของทารกใน NST มี minimal variability ซึ่งแสดงว่าทารกมีความเครียดในครรภ์และอาจส่งผลต่อพัฒนาการหลังคลอดได้ ข้อ 4 การเจ็บครรภ์และน้ำเดินในครั้งสุดท้าย จึงเป็นเหตุผลทำให้เราต้องตัดสินใจผ่าตัดคลอด เพื่อความปลอดภัยของทั้งคุณแม่และลูกครับ
และนี่คือการวิเคราะห์ข้อมูลในระยะตั้งครรภ์และการฝากครรภ์ของมารดารายนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูแลให้กิจกรรมพยาบาลมารดาหลังคลอดรายนี้กันค่ะ
ตอนนี้พยาบาลขอประเมินอาการหลังผ่าตัดนะคะ เราจะตรวจสัญญาณชีพ ความดัน การหายใจ คะแนนความปวด pain score การหดรัดตัวของมดลูกและน้ำคาวปลา เพื่อเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนเช่นตกเลือดหรือการติดเชื้อค่ะ ต่อไปจะตรวจแผลผ่าตัดให้นะคะ ขณะนี้แผลสะอาดดีไม่มีบวมแดงหรือเลือดซึม ถ้ามีอาการไอจามหรือหัวเราะ ขอให้ใช้มือประคองแผลไว้เพื่อลดความเจ็บค่ะ หากมีคะแนนความปวดเพิ่มขึ้นหรือปวดมาก สามารถแจ้งพยาบาลได้ทันทีนะคะ เพื่อปรับการให้ยาแก้ปวดตามแผนการรักษาค่ะ หลังผ่าตัดพยาบาลแนะนำให้ลุกเดินโดยเร็ว เพื่อป้องกันภาวะลิ่มเลือดอุดตัน และช่วยให้ฟื้นตัวเร็วขึ้น เวลาจะลุกจากเตียงให้ตะแคงตัวก่อน แล้วค่อยดันตัวขึ้นช้าๆ หากรู้สึกมึนหรือเวียนศีรษะ บอกพยาบาลได้ค่ะ หลังถอดสายสวนปัสสาวะต้องดูว่าสามารถปัสสาวะได้เอง ปริมาณพอเหมาะ ไม่มีแสบขัดหรือกินผิดปกติ ในส่วนของการทำความสะอาดให้ล้างจากด้านหน้าไปด้านหลัง และเปลี่ยนผ้าอนามัยสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ แม้ว่าทารกยังอยู่ใน NICU คุณแม่ยังสามารถปั๊มนมทุก 2-3 ชั่วโมง เพื่อกระตุ้นการสร้างน้ำนม ลดการคัดตึงของเต้านม และช่วยส่งเสริมให้มดลูกหดรัดตัวกลับเข้าสู่ภาวะปกติเร็วขึ้นนะคะ พยาบาลจะสอนเทคนิคการปั๊มนม และวิธีเก็บรักษาน้ำนมอย่างถูกต้อง เพื่อนำส่งให้ทารกใน NICU ค่ะ พยาบาลสังเกตว่าคุณแม่มีความกังวลทั้งเรื่องทารกต้องได้รับการผ่าตัด และอยู่ใน NICU หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอาการของทารก หรือขั้นตอนการรักษา พยาบาลพร้อมให้ข้อมูลและช่วยลดความกังวลค่ะ ก่อนกลับบ้านพยาบาลจะให้คำแนะนำเรื่องการดูแลแผล การสังเกตอาการผิดปกติ การปั๊มนม การพักผ่อน และการมาตรวจตามนัด หากมีอาการเศร้า หงุดหงิด นอนไม่หลับ หรือรู้สึกไม่เป็นตัวเองหลายวัน สามารถปรึกษาพยาบาลหรือแพทย์ได้เพื่อป้องกันภาวะซึมเศร้าหลังคลอดค่ะ
ขอบคุณที่ดูแลฉันตลอดระยะเวลาการตั้งครรภ์รวมถึงการให้คำปรึกษาและคำแนะนำต่างๆนะคะ พรุ่งนี้ฉันจะกลับมาเยี่ยมลูกอีกครั้ง ฝากคุณพยาบาลและคุณหมอช่วยดูแลลูกฉันด้วยนะคะ